สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ หกสิบแปด ครั้งที่ แปดสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านภักรังสีสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ คลิปนี้สวดบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบเอ็ด บทที่ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ arahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่ สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่ หก บทสวดสัจจกิริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasarīracitti, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthusevasabbhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmittayamhi pi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ kesañci susu viditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yeva janatāya suvissutampi samupassitaṃ manasi สุทธสาปทานังปุญญาธิกานามะสะมุตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขสานังคตานังปูชาละเหสุปะระมังอภิปุชนายังนิพพานะ นัสสชิกิริยายุปนิสสยัตถังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิริยาจะสาธุหิ อัฏฐกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสะนังขมะ นิยเมวะปัสมาหิตัง ติรัตนังสรนังคตัมหะรตินทิวังคณะเนสุนะสมัต มัสสมานาปูชาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนสิตาตถานุปาริจริยสตารตาจะปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีภะเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุโยเตหะธัมมวินะยัมหิปะมานะภูโทโลกุตระวิสัมมโยนิยโตสุโคชังตัสโสปันนิสยะจะยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตะเย ปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดบทสวดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกะโทสามังวะภุโคสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปะสาวินิโมตยันโตปะเปสิกไหมังธนตังวินัยยังพุทธาวรันตังเสสามามิโลกัสสะนารัญจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทโธทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสานมามิ โมหะปะทาลังอุปสันธาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายะจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเชตาสันโตสตังสันตินิโรสโกจาสวะคาตธัมมังวิริตังกโรนติ ทังคังวรันตังเจสามามิพุทธานุพุทธังธมัสสีลาติติ ปันเตจะสาเตชยสิเจวันตุสปันตรายาจาวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตัสเสวะเตนิทานโมมหาสังฆสสะปิวิสุทธิ สุทธศีลทิฏฐิโนนโมโอมาตยรัสสะรัตนะรัสสะธาตุกังนโมอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินโมกาลปะ อาเวนะวิคัจตุปะตวานโมการานุภาเวนะสุวัติวันตุสัพพทานโมการัสสะเตชินะวิธิมหิโหมิเตชะวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกัปปลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเฆนะสัตถิมปมาเตหิภิกขุสเตหิสุภเยวารันเตหิ วัสสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปริตาโหนติภวันตังทัสนายาภิกขุสังฆเจอัตโคจตุนาชาวสกายนัง เทวานังเอตตะโหเสียยังโคภควาสกเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเฆนะสติงปยมเตหิปุสเทหิอเปวารันเตหิทัสสะหิจาโลกธาตุหิเทวะ เยปุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจายนุนามยัมปิเยนะภควาเอนุสัมมยามาสัมมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาภาสยมายติอรโคตาเทวตาสยทปินานะภรวาปุริโสสมิตังวาปะหังสาริยปัสสาตังวาปะหังสมิเชวะเอวเมวะทุทาวเสสุอันตรหิตาภวโตปุระโตปตุระหังสุอตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทระวันตา เอกมันตังหิตโค อัทังสุเอกมันตังหิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคทังภาสิมหาสมัยโยวนาสมิงเทวกายสมคตาคตัมหาอิมังธรรมสมัยังทักตเยวะปราสังหติอตโกปราเทวตาภควันตังภควโตสันติเกมังคทังอภาสิตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนปุชุมารังสุสารทิวานเนตานิหะเหตุวันเทริยานิละคันติปันทิตาติอัตโคปรา เทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเชตวะคีลังอิเดวะปริหังอินคีลังอหาจัมมเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจคุมตาสุสันดาสุนาคาเตระโคปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสิเยเกจิพุตังสนังคตาเสนะเคอมิสันเตปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติเตคาตโคภควาภิกขุมันเตสียปุยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติภากตังทัศนายาภิกขุสังขันจเยปิเตภิกขเวเหสุปิตัมมัตนังรันโตสัมมาพุทธาเตสัมปิปกวันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุสยตปิไงหังเอตาละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติยนาคตมัทนังอาหังโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปวันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติ ยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวยานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวยานังนามานิเทสามิภิกขเวเทวยานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกามนัสสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมมันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจิ เอหะภโวจะสิโลกามนุกัสสามิยะถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตามาหิตาปุถุสิหาวาสลีนาลงมหังสาพิสัมมโนอตตมนัสสะสุสาเยปสานามาลาวิลาปิโยปเสยตวะวเนกปิลวัตเวรตวมันติ คาถาตวะเกสัสเนเทวกายาอภิกันตาเตวิชาตาภิกขเวเตจะตมะกรุงสุตวะพุทธุสานัง เตสัมปตุระหุญานังอมนุสานะทัสนังอเปเกตตมะทักขุงสหัสสังวาสสสลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมะทักขุงทิสาสภาปุลาหุงนันจสพังมิญญาวะวะกิตวานะสกุมารโตมาตยิสถาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาถาภิกขเวเยวะหังกิสามิคิลาหิอนุปโสสสหัสสาวายคาคุมมากวิลาวทวายที่มันโตสุติมโตน้ำโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกขุนังสมิติวานังสัสหัสสาเหมวตายขานานาโตวันนี้นอยที่มันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกขุนังสมิติวานังสัตตาคิลาติสาสายขานานาโตวันนี้นอยที่มันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุงภิกขุนังสมิติวานัง อิเจเตโสสหัสสายะขานานาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมรมนายิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนโมรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังกุมิโรราชาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสตสหัสสังยะขานังปายุปราสติวิโรราชาหิโกเวโสภคะสมิติวนังวิมันจาทิสังราชาตระโสปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตปิตัสสะปะโว อินทนามังมหันตราทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนะไคนันจาทิสังราชาวิเลว วิรุณโหตปสัสสติคุมพนังวิปติมหาราชาสัสสิโสปตปิตัสสะปะโวอินทนามังมหาปลายทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสัสสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตปิตัสสะ ปะโวอินทนามังมหาปลายทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสัสสติคณะอธิปติมหาราชาสัสสิโสปตปิตัสสะปะโวอินทนามังมหาปลายทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ภูริมาทิสังตตาระโทตกินาวิโรหโกปชิมนาวิรูปโคกุวิโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจารุโรทิสาทัทธรมนาอัถังสุวนัยกาปิลาวโรเวโรสังมยาวิโนดาสาอาภุวาจานิกาสทา อายากุเตนทิเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหกันทโน มาสเสโทกินุกันทุนิคันทุจัปนาโทอมมันโยจะเทวสุโตจะมันตติจิตเสโนจะคันนโพนโรชาทโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสวิยาวัสสาเอเตเยจราชโนคณปัสสาราชุปิโมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคุณนาภัสสานาคาเทสาลาสหจันทการกัมภลตตลาอาคูปายคาสายาติพิยามุนาทัตราสาจะอาคูนาคายาสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิสาปกิวิสุชาจักเวหายสาเทวนามัสปตาติตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมมาสิพุโตสหหิวจาหิอุวหยันตานาคาสุปันนาสรมังสุพุทธังทิตาวชิยหาเรนะสมุทังอาสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนมการกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโชนมุจิสหตัตัญจะปริปุตานังสเพเวโรจนามกาสนะหัตตวังพลังเสนังอาหูพัทมุปะขมุสมโยธานิปนันเตภิกขุนังสัมมิติวนาปุจจเทวปัทวีจเตโชวโยจาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจยสสะสห เมตตากรุณากายกายอาภูเทวายสสิโนตเสเตสุสากายสเปนะนะตวันนี้โนอิทิมันโตสติมันโตนันโตสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติวนังเวนตุนจเทวาสริจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมุคูปรักขิตาเวสุปนิสาเทวาสุริยมุคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวะอาคูมันตวะละหกาวสุนังวาสโวเสโทโสบะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสะกายสเปนะนันตวันนี้โนอิทิมันโต ชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนามิกมุงภิกขุนังสัมมิติวนังอาทาคูสหภูเทวาชลามัคคิสิการิวะอริตกาจโรชสะอุมาปุปนิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนสิกาสุยยะพิราอาคูอาคูวาสวันเนสิโนทัสเสเตชะชากายะอเวนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติวนังสามานา มหาสมณมนุสสามนุสสมกิทาดุสิกาอาคูอาคูมโนปชุสิกาอาทาคูหริโยเทวายเยจะโลหิตวาสิโน หาราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตชะสากายสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติวนังสุกขรุมหารุณาอาคูเวคณาสาสหอุตาตหะหะปาโมขะอาคูเทววิจักนาสรามตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนตเนียอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตชะสากายสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติวนังเขมิยาดุชยายามา คาตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามัสเสธาโจจิมาจะอาสวานิมาติโนอาคูตถาคูปานิมิตาทัสเสเตสากายสเพนานันโตนิโนอิทิมันโตมุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติวนังสัพเพเตเทนกายาสเพนานาตวานิโนนามันวายานะ อาคันชุงเยจันเยสัทธิสัสหะปะวุฒชาติมัคคีลังโอคตินานานาสวังเขโมทตารังนาคังจันทวะอาสิตาสิตังสุพรหมปรมตจัปปุตาทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมติวนังอาสพรหมโรกานังหาพรหมปิติตติปโนชุติมันโตสมากายโยสัสสิโสทัสเสสะอิสาอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจสมัสโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมรัสเสนาภิกามิปัสสะการหัสสามันติยังเอถาคานาถา อันทถะราเคนะปันธมัตุโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมิจิตาโคจินะเอตถามาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตรมหันจาสรังกตวานเพระวัง ยถาปวุสโกเมโคธานิยังโตปตวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติอสังคุโทอสังอาสยังวเสตัญจะสพังอภิยาวะวิตวารัจกุมาตโตมันติสัทธาสวะเกสัสเนระเต มาลาเสนาภิยันตาเตวิจารถาพุทโธเตจะอัตตมะกรุงสุตวะพุทธศาสนาวิตาลาเกหิปะกมุงเอสังโลมาปิอิชิยงสเพวิสังมาปยาติตายสสิโนมรันติสาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจาภาลานังปันทินานันจะเสวนาภูชาจะปูชนียานังเอตมังมุตตมังปฏิรูปเทสะวาโสจะปุเพจักตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตมังมุตตมังพาหุสัจจะสุปัญจวินโยสุสิขิโตสุภาสิตายะจะยาวาจาเอตมังมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังฆโหอนาคุลาจักกัมมันตาเอนะมังมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะ ยาปะกานันจะสังฆโหอะนะวัชชานิกัมมานิเอดมังมุตตมังอารติวิรติปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอดมังมุตตมังคารโวจะนิวโตจะขันกุฏีจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอดมังมุตตมังขันติจะโสวะจัสสตาสมะทานันจะทัสสนังกาเล ธัมมะสากฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตโปจะ พรหมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะ โลกะธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะ กัมปติ อโสกัง วิระชัง เขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิ กัตวานะ สัพพัตถะมะปะราชิตัง สัพพัตถะโสตถิ คัจฉันติ ตันเตสัง มังคะละมุตตะมันติ คลิปถัดไปบทที่สิบสองถึงบทที่ยี่สิบเอ็ด